สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องรีวิวของเล่นของสะสมนะครับ ก็ผมจะมารีวิวไดโนเสาร์อีกแล้วนะครับ ก็ มีคนหนึ่งที่ชอบไดโนเสาร์นะครับ ก็ขอร้องให้ผมถ่ายไดโนเสาร์นะครับ ก็ ผมเลยต้องทำใจรีวิวไดโนเสาร์นะครับ นี่นะครับ ก็ไดโนเสาร์มันเป็นสีสีแบบนี้เลย ก็ตอนผมเด็กๆที่ผมซื้อนะครับ ประมาณ สามขวบได้นะครับสามขวบนะครับ ผมมีตัวนี้ โอ้หลายปีแล้วตอนผมเด็กๆ ตอนผมเด็กๆโตประมาณสามขวบ ทำมาผ่านมาสิบหกปีแล้วสิบหกปีเลย ตอนนี้ผมสิบเก้าแล้วแหละ ผมคนในตู้ตู้โชว์ผมนะครับ ตู้เป็นตู้ของเล่นนะครับก็ มีเยอะแยะเลยของเล่นที่เก่าๆนะครับ ผมจะพยายามเอาของเล่นเก่าๆมารีวิวนะครับ ก็อันไหนก็รีวิวแล้วก็ไม่รีวิวรีวิวนะครับ ก็ผมจะมารีวิวที่ยังไม่ยังที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ พูดยังไงก็พูดไม่ออก นี่นะครับ ก็เป็นจุดจุดขยับก็ไม่มีเลย ขยับก็ไม่ได้ หัวก็ขยับไม่ได้ หางไม่ได้ ขาก็ก็ก็ไม่ได้เหมือนกันขยับ ก็มันเป็นไดโนเสาร์โง่ๆแบบนี้เลย ที่มันมีรอยต่ออย่างเงี้ย ตัวหลายปีเหมือนกันที่ผมเคยได้ไดโนเสาร์นะครับ ตอนเด็กๆที่ผมจำได้ ผมชอบเลย ที่มันเป็นไดโนเสาร์นะครับ ผมชอบเลยนะครับ ที่ตอนผมอายุหกขวบที่ Transformer ออกมาภาคแรก ผมเลยเริ่มติดไดโนเสาร์นะครับ เลยมาติด Transformer แทน อย่างนี้นะครับก็ เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ ที่ผม รีวิวของเล่นไดโนเสาร์นะครับ เป็นคลิปที่สองแล้ว ไดโนเสาร์ มันมีหลายตัวนะครับ ประมาณหกตัวนะครับ ผมรีวิวไปแล้วสองตัว ก็เหลืออีกสี่ตัวนะครับ ก็ เหลืออีกสี่ตัวก็จะค่อยทยอยมารีวิวนะครับ มีคนหนึ่งที่ชอบไดโนเสาร์ก็ผมเลยต้อง ถ่ายให้นะครับ นี่นะนี่นะครับ ผมก็ไม่บอกชื่อนะครับ เป็นใครนะครับ ผมไม่บอกชื่อนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันครับ ยังไงเขาได้ครับ สวัสดีครับ